สวัสดีครับผม MG Exodus นะครับผม ตอนนี้ผม stream อยู่ใน Nimo TV นะครับ ถ้าใครอยากจะเข้ามาดูนะครับ กดที่ลิงก์ใต้คลิปหรือว่านะครับผม search คำว่า MG Exodus นะครับผม ฝากกดติดตามด้วยนะครับ บ๊ายบาย อย่าลืมมาดูกันเยอะๆนะครับ
ถ่ายรูปทำไมถ่ายรูปทำไมถ่ายรูปทำไม ถ่ายรูปทำไม
อยากเปลี่ยนชุดว่ะ
ผมยังไม่ได้ถ่ายเลย
ถ่ายรูปทำไม
ผมยังไม่ได้ถ่ายเลย
เสียงใครวะ
เฮ้ยคุณรังแกเขาเหรอครับ
ลบรูปดิ ลบรูปดิ
ผมยังไม่ได้ถ่ายเลย
เฮ้ยอะไรเอ้ย
เฮ้ยคุณรังแกคนทำไมอ่ะ
คุณ
คุณมากลางอะไรแถวนี้เนี่ย
เฮ้ย
ไม่มันไม่ใช่เรื่องของพวกคุณไม่ใช่หรอ
เฮ้ย
ใช่ครับแต่คืออยู่ๆก็มาแรงแต่คนอื่นเขา
ทำไม คุณแซบจังวะ
ไม่ได้แซบครับ
จะรังแกประชาชนเหรอ
ไม่ได้รังแกครับ
เฮ้ยคุณไปได้แล้วคุณวัวไปละไปได้แล้วคุณ
ไม่
ออกไปได้ละ
เฮ้ย
วันนี้ผมจัดการให้
ไม่แล้วคุณมายุ่งเรื่องนี้ทำไมอ่ะ
มึงพูดไม่เข้าหูกูอะทำไมอ่ะ
ไม่แล้วผมไปยุ่งอะไรเรื่องพวกคุณอ่ะ
ก็มันเข้าหูไง
ก็มันก็เดินมาก็
ก็มึงมาปล้น
มึงชื่ออะไร
โอ้โหมา
ประชาชนแล้วพวกกูก็มาเห็นพอดีไงครับ
อย่างเงี้ย
มึงชื่ออะไรอ่ะ
มันชื่ออะไร
แล้วจะรู้ไปทำไมอ่ะ
อยากรู้เฉย ชื่ออะไร
เราไม่บอกได้ปะล่ะ
ไม่บอกมึงก็โดนอ่ะ แค่อยากรู้ว่าเฮ้ยมึงเป็นใครทำไมมาอย่างนี้ถิ่นกูอะไรอย่างเงี้ย
แน่ใจเหรอว่ามึงจะไม่บอกอะ
มาปล้นอะไรถิ่นผม
ไม่ใช่ มันไม่ใช่เรื่องพวกคุณไม่ใช่เหรอแล้วคุณมายุ่งทำไม
ไม่
เขาเพื่อนคุณเหรอครับ
ไม่ใช่ครับผมพอดีแถวนี้ถิ่นผมอะมีอะไรหรือเปล่า
อ๋อนี่คือถิ่นพวกคุณเหรอ
ใช่
ใช่ใช่
คุณบอกชื่อคนมาดิ อยากรู้อ่ะ
เจอตั้งขึ้นมาหรือเปล่าครับ
ผมไม่ได้เพ้อเจ้อนะ
ไม่เห็นมีป้ายเลย
ไอ้นี่มันปากดีว่ะ
พอดีมันไม่ได้เขียนติดบอกไว้พอดีคนอื่นเขารู้อ่ะ
เนี่ยปากดีไหนเลย
คนอื่นเขารู้กัน แต่ผมคิดว่าคุณน่าจะเป็นเด็กใหม่หรือเปล่าเพิ่งบินมาเมืองนี้ ใช่ไหม
ผมไม่รู้จักพวกผมอะ
ก็ใช่ครับเพิ่งบินมา2 วันนะ
เพราะว่าคุณชื่ออะไรผมจะจำชื่อมันไว้
ไม่บอกได้ไหมล่ะครับ
<coughs> คุณต้องบอกครับผม คุณเห็นผมถือไหมผมถืออะไรอยู่ ว่าคุณอยากเจ็บตัว
ไม่ผมถามแค่แหละว่าไอคนเมื่อกี้นี้คือเพื่อนคุณเหรอ
ไม่ใช่ครับผมพอดีคุณมาไถอะไร
ไม่ใช่แล้วมายุ่งทำไมอ่ะ
พอดีผมอยากยุ่งครับ
อ๋อคือพระเอกเหรอครับ
ใช่ครับผมประมาณนั้น คุณชื่ออะไรครับ
ชื่อหวังครับ
หวัง
หวัง
เฮ้ย
น้องไอ้ชอปเปอร์หรือเปล่าครับ
มั้งครับ
ฮะ
ครับเด้อ
มั้ง
สรุปว่าใช่ไหม
ถ้ารู้จักพี่ผมก็ถอยไปครับ
ไม่ครับไม่
เอามานี่เลย เดินตามกูมา
พอดีเลยวะเฮ้ย
มึงอะ เดินตามกูมา แค่เล่าอะไรให้มึงฟัง
ให้ผมเดินไปไหนครับ
เดินมาเฮ้ยน้องเฮ้ยหนุ่ม
มึงเป็นน้องชอปเปอร์ใช่ไหม
ไม่เกี่ยวเดี๋ยวออกไปเลยเอาไปเลยตรงนี้พี่เคลียร์ให้ ตามกูมา
เดินไปคุยมันดีๆไม่ไปทำร้ายไม่ทำอะไร
เดินไปนู่นเดินไปนู่นเดินไปตรงนู้น เดินไปตรงนู้นเฮ้ย
ขาดแถวพูดนะ เก็บ
เดินไปนู้นแล้วจะไม่เจ็บตัว เดินตามมา วางรถด้วยระวังมันขึ้นรถด้วย กูเข่าลงดิ กูเข่าลง
ต้องคุบด้วยเหรอครับ
ใช่ กูเข่าลงดิ มึงชื่อหวังใช่ไหม
ใช่ครับ
มึงอยากรู้ไหมพี่มึงทำอะไรกับกูไว้มั่ง กูจะเล่าให้มึงฟังแล้วกัน
ทำอะไรอ่ะ
พี่มึงพยายามฆ่ากู แล้วพอกูพยายามฆ่ามันแต่ไม่สำเร็จ <coughs> เอาเป็นว่าถ้ามึงมาอย่างเงี้ย
แล้วคือ
ถึงกูฆ่าพี่มึงไม่ได้นะกูขอฆ่ามึงแทนแล้วกัน
เอาเฮ้ยมันเกี่ยวอะไรกับผมว่า
ลุกขึ้น
มีอะไรก็ไปเคลียร์พี่ผมดิ
เอาก็มึงเป็นน้องเขาอ่ะทำไมอ่ะ
อ๋อไม่ ถ้ามึงจะโทษมึงก็ไปโทษพี่มึงที่เกิดมา ไอ้นี่เดียวกัน
ผมไม่รู้จักคนนั้นไม่ใช่พี่ผม
มึงขึ้นรถไป
เมื่อกี้บอก
เล่น
เอาไอ้เหี้ยนี่แม่งเล่น
พี่อยู่เลยนะ
ไม่ทันแล้ว
ลิ้นเฮ้ย
มึ
ใช่มึงก็ไม่ทันแล้ว
งลุกขึ้นดิ
เมื่อกี้มึงยังบอกเลยว่าถ้ารู้จักพี่ผม
ลุกขึ้น
ครับครับครับ เอาเฮ้ยเอา
ปล่อยแม่ง
อ้าวพี่ไปกระทืบใครอ่ะ ไหนว่ามาเปลี่ยนชุดกันอ่ะพี่
ไปตรงนึง
ขึ้นได้เลยไม่ใช่หรอ
ถอยไป ถอย
ถอยถอยถอยเฮ้ยไปดิไปดิ
ถอยพี่โนถอยพี่โนถอยพี่โนหนีหนีหนีไปที่อื่นหนีไปที่อื่น
หนีดิครับรออะไรล่ะเฮ้ย
ไอ้กระจอกเอ้ย
รอตำรวจมาตรงนี้นะครับ
ตามมาตามมา เด้อ
ไปเข้าไปกับผม
โนมียาวิ่งปะ
มีอยู่
ขอสักอันดิ
เดี๋ยว
มันจะอยู่อยู่เหรอ
มันน่าจะอยู่นะ
นี่ปะนี่ใช่ปะ
เอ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  เออยู่นี่เอง เป็นไรหรือเปล่าครับมีใครทำร้ายคนหรือเปล่า วันนี้ตะกี้ผมเป็นคนแจ้งหมอไปหาคุณเองอ่ะ
มึนนะครับ เหรอครับ
ใช่ครับ มีเงินติดตัวให้พวกผมไหมครับ
อะไรนะครับ
ที่ผมเหมือนกับมีคนบอกว่าเฮ้ยมีแบบคนอย่างแต่งตัวเหมือนคุณเนี่ยครับมาบอกว่าเอ้ย มีคนแบบนี้สลบอยู่อะไรเงี้ยผมก็เลยบอกหมออีกทีหนึ่งอ่ะผมประสานงานหมอเอง
ได้แหวนใส่นิ้วมาวงหนึ่งอะใช้ได้
อ๋อขอบคุณมากๆนะครับ
<coughs> โอเคครับไม่เป็นไรครับผม
เอาไว้ครับก็บอกว่าเอาไว้ครับแบบแต่งงาน
แบบหน้าคุณก็คุ้นๆนะครับ
ไม่เถื่อน
คุณคุ้นคุณคุ้นยังไงล่ะครับ
คาบอะไรนะ
เปล่าครับไม่มีอะไรครับผม เบิ่นๆอยู่ครับตอนนี้
อ๋อมึนๆ
แต่งงานนะ
อ๋อโอเคผมเข้าใจครับผมเข้าใจ
รู้สึกปวดหัวมากเลย
งานเหรอ
แล้วขอบคุณมากนะ
ก็มันจะ
แต่งงาน
ครับที่แจ้งคุณหมอมาให้
ไว้แต่ง
อ๋อได้ครับไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับ แต่พอมีเงินให้ผมไหมครับสัก2-3 พันอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ยขอบคุณมากครับมันเลขอะไรครับ
แหวนมีนะแต่ไม่มีคน
อ่า89ครับ89
ขอบคุณมากนะครับที่แจ้งคุณหมอให้ครับ
ครับผมไม่เป็นไรครับผมยินดีอยู่แล้ว
งั้นผมขอตัวไปรับของกาแฟก่อนนะครับ
อ๋อได้ครับโชคดีครับ
ปวดหัวยังไม่ที่รักนี่นะครับปวดหัว ที่รัก
เข้าโรงพยาบาลแล้วถอดหน้ากากถอดหน้ากากเข้าโรงพยาบาลอะ เงิน3,000เว้ย
ไอ้เหี้ยได้ตังค์ฟรี
อย่าพูดอย่างนั้นเราช่วยเขาไว้
อ้ยเป็นคนดีนะมันดีอย่างนี้นี่เองเป็นคนดีอย่างเงี้ยมัน
ได้เขาไปเปลี่ยนชุดร้านไหน
สุดยอดว่ะคนดีเราอะ
ถือว่าเป็นค่าแบบรักษาตัวเราด้วยเลย
เออเป็นคนดีเว้ยสังคม
เขาสลบไปกี่ทีแล้ว
ไม่ได้ชนพี่
อันยังอยู่ป่ะน่ะ
กำลังจะเช้าคุณ MG
เอามากำลังจะเช้าเอา
เขาพูดอะไรถึงเราเนี่ย
สงสัยอยู่คนละโลกกัน
ใครพูดอะไร
จีมานี่ดิคือมันมึนอะไรเนี่ยมันพูดอะไรถึงเราเนี่ยเพราะว่าเราอะ
ใจเย็น ใครพูดอะไร
เนี่ยไอหัวโม่งเลยเนี่ย จีเขาบอกว่าเรามาลงที่มันพี่มันอะไรก็ไม่รู้
เลยอะ
ไร้สาระ
มึงทำร้ายกูไอ้บัตรซบ
อะไรนะ คุณเป็นคนช่วยมึงเนี่ยแท้ได้มึงมาทำอย่างนี้เหรอ
พวกมึงทำร้ายกู
เออ
เออ
ช่วยอะไรมึงเป็นคนทำร้ายกู
กูพามาโรงพยาบาลโอ้
เฮ้ยมันจำได้แล้วว่ะ
อะไรวะมึนอะไรเปล่าหัว
เมื่อกี้กูมึนๆอยู่
มึงมึนอะไรเลยเปล่า มึงมีหลักฐานไหมล่ะ
กูจำอะไรไม่ได้
มึงปรับปั๊มพวกกูเนี่ยพวกกูอยู่กันเยอะเนี่ย
เออ
ไม่ตำรวจเข้าไปนอนในโรงพยาบาลก็ได้ตำรวจเห็นหน้าตาย
ฮะ มีหลักฐานหรือเปล่า
ไม่คือผมแจ้งคุณได้นะเอาจริงๆอ่ะแบบ
เกล่าหาปักปั๊ม
หมิ่นประมาทผมอ่ะ
ก็ยังไม่ได้แจ้งความตำรวจอีก
คุณเห็นไหม ถ้าคุณจะแจ้งผมก็แจ้งคุณได้แค่นั้นแหละ
ไม่เราอยู่เยอะอยู่แล้ว
กูไม่แจ้งหรอกกูไม่แจ้งหรอก
เราไม่ได้อยู่ตรงนั้นตะกี้เราจะไปทำร้ายเขาได้ยังไง
มันไม่ทำอะไรเนี่ย
ผมยังไม่ได้ทำอะไรเลย
อยู่มาบอกว่าเรามาทำอะไรเขาเฉยเลย
คือ
คือ
มึงทำอะไรพี่กูไม่ได้แล้วมึงก็มาลงที่กูใช่ไหม
ฮะ
แล้วมึงก็มายุ่งเรื่องของกูนะ
คืออะไรอ่ะ
ฮะ
หน้าร้านเสื้อผ้า
คืออะไรอ่ะ
อย่างพี่มึงเนี่ยนะเพราะกูจะทำอะไรไม่ได้พี่มึงต่างหากที่ทำ
เออ
พี่มึงออกจากกระจอกขนาดนั้นไอ้เหี้ย
อะไรพวกกูไม่ได้
เออ
จะบอกให้นะ
เฮ้ยมึงพูดดีพูดดี
พี่มึงยังไม่ได้ครึ่งพวกกูเลย
อย่ามาว่าพี่ชายกู
งงว่ะ
กูจะบอกให้ว่าพี่มึงอ่ะ
แล้วทำไมล่ะครับมันว่าไม่ได้ครับ
มึงเห็นในทวิตไหมมึงอยากเป็นแบบนั้นไหม
อะไร
พี่มึงจะโดนฆ่าหลายรอบละ
มึงเห็นที่พี่กูโพสต์ไหม
เออ
แล้วกูต้องดูตามมันเออคือแม่งดูตามหมดเลยเฮีย
ใครเป็นกันแน่ครับใครจะเป็นกันแน่
แต่ในแก๊ง 7K โดนพี่กูเลย
โอ้
ถ้ามันแก๊ง 7K นี่กูแก๊งอะไร
เออ
เวโซดัสครับ
อ่านด้วยครับ ครับ
พวกมึงแก๊งอะไร
คนไม่เกี่ยวเดี๋ยวออกไปก่อนครับพอดีผมมีเรื่อง
พวกมึงแก๊งอะไรพวกมึงแก๊งอะไร
กูเอ็กโซดัส
โซดัสเวโซดัสต้องจำไว้
กูจำไว้
กูอ่ะ
รอพี่กูเก็บไอ้พวก 7K เมื่อไหร่มึงเจอ
มึงจำชื่อกูไว้แล้วกันกู MG Exodus มึงมีปัญหาอะไรมึงโทรมาหากู
จำไว้เลย เออจำไว้
กูพร้อม มึงมายุ่งเรื่องกูก่อนนะ
ต้องลองไปถามนี่ มึงลองไปถามพี่มึงนะไอ้ที่ต่อยแพ้กูกลางสี่แยกอะลองไปถามว่าต่อยแพ้เวกัสหรือเปล่าอะเออ
พี่มึงยังกระจอก
ลองไปถาม
อะไรว่านั้นพี่มัน
ขนาดนั้นเลย
เออ
มึงหาเรื่องใส่ตัวมึงเองกูจะบอกให้
จะกล้าบอก
เออ
มึงเล่นผิดคนละ
มึงบอกพี่มึงเลยไอ้ชอปเปอร์
มึงเตรียมตัวเองไว้แล้วกัน
เดี๋ยวพี่กูกลับมาเมื่อไหร่เดี๋ยวพวกมึงเจอ
กูอยากเจอมากว่ะ เอาตอนนี้เลยไหม
รออยู่เสมอ
แล้วพวกมึงจะคิดผิดไอสัตว์มายุ่งเรื่องกูอะ
คือตอนนี้เลยวะเออ
โอ้
อยากเจอมากเลยครอบครัวมึงเนี่ย
เอาเลยเอาเลยวะ
เฮีย
พี่มึงยังคุกเข่าให้กูมาแล้วอ่ะ
เฮ้ยคุณ MG เรา
เออ
มาร้องขอชีวิตกับกูแล้วอ่ะพี่มึงอ่ะ
เคยคิดผิดปะวะ
มันก็เคยคุกเข่าต่อหน้าเราเลยนะ แล้วกูไม่ไว้ชีวิตมึงก็ไม่ได้กลับมาเจอพี่มึงหรอกกูบอกเลย
โชว์
มึงโชคดีอะโอ้โหเต็มหน้าเลยสัตว์
เฮ้ยสูตรกูแพงอย่าถุยแถวนี้แค่นั้นแหละ
มันปากดีว่ะ
ไอ้คิดนี่แม่ง
เออ
อย่าไปถือสามัน พี่มันกับน้องมันไม่ต่างกันหรอก
นิสัยเดียวกันเลย
พอๆกันเลยเฮีย
จริง
พี่กับน้องมันก็กระจอกเหมือนกันนั่นแหละ
และ สุดท้ายก็มานั่งคุกเข่าให้พวกกู
มึงจะพูดอะไรพวกมึงก็พูดกันไป
ขอร้องอ้อนวอน
มึงพูดได้แค่ตอนนี้แหละ
เฮ้ย
เป็นตอนห
ไป
น้าแฟนกูนะสัตว์
ไปกันดีกว่ากูว่าไร้สาระว่ะคุยกับพี่เนี่ย
ใส่หัวไปมาพวกมึง
ไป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 
เออมึงพูดคนเดียวนะมึงมองตากูแล้วเลิกบ้านะหวัง
ไป
อันนี้ค่ะ
ไปไปไปดีกว่า
ไอหวังเอ้ย
อันนี้ค่ะคุณลุง
ไปดีหลาน
ได้แค่หวังแค่นั้นแหละ
ที่ร้านหลับตาแป๊บนึงได้ป่ะ
ไอ้เหี้ยเจ็บนะนั่นน่ะได้แค่หวังนะ
เขาไปถ่าย
เออ
เป็นไงอะ
เจ็บนะ
มันก็เอ้ยมันก็สมชื่ออะพี่
ผมพูดเจ็บด้วยแค่นั้นแหละ
คุณลุงหนูพูดชื่อแก๊งคุณลุงมาผิดมาตั้งนาน
ทำไม
พูดว่าเอ็กโซอย่างเดียว
เอ็กโซ
ใช่
โอ้ยเขาเรียกโลตัสเขาเรียกเอ็
เอ็กโซดัสเหรอ
เก็บ
กโลตัสเรียกอะไรกันเออช่างมันเถอะ
หนูไม่รู้ว่าเอ็กโซดุส
เก็บหลานกูดิเก็บหลานกู
เราจะไปทำอะไรต่อ
คุณ เอาเลยไหมเอาเลยไหมเนี่ย
ตอน
อย่า
ยัง
อย่า เอาหน่อย
แล้วไอ้นี่ไปไหนแล้วอ่ะไอ้
ไป
โมนาไปไหนแล้วโมนา
เราไปที่อื่นดีกว่า
ไปพี่ไปเราไปกันดีกว่า
ไป เรารอบน